ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะรองเท้าสำหรับไรเดอร์ LINEMAN นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางอย่างดีเลยนะคะ สูงถึงต้นขาบนเลยนะคะ กันน้ำกันฝนลุยโคลนได้เลยนะคะ เหมาะมากนะคะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ไปตามแหล่งน้ำน้ำท่วมได้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นปุ่มปรับแบบนี้นะคะ มีปุ่มให้ปรับ2ระดับ มีที่เกี่ยวกับเข็มขัดหรือว่าเกี่ยวกับ สายกางเกงก็ได้นะคะ นะเราจะมาดูวิธีการใช้งานคู่กับเสื้อกันฝนนะคะ เสื้อกันฝนนะคะ เราเน้นให้ ตัวยาวนิดหนึ่งนะคะ ให้ยาว ระดับประมาณหัวเข่านะคะ ให้ยาวระดับหัวเข่านะคะ เพื่อเวลาเรานั่งกับมอเตอร์ไซค์นะคะ มันจะได้ปิด คลุมกับ รองเท้าเราพอดีนะคะ จะได้ไม่เปียกนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ นี่ค่ะหน้าฝนช่วงนี้นะคะ เหมาะมากนะคะ ใช้รองเท้าแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเท้าเปื่อยเท้าแฉะเลยนะคะ สามารถขับขี่ส่งอาหารได้ทั้งวันเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ